น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามและพี่ๆน้องๆทุกท่าน ดิฉันนางสาวอรุณีบุญเย็นมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การมาเจอธรรมของพระอาจารย์ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆและญาติธรรมทุกท่าน ดิฉันอนุญาตให้ทางกลุ่มปัญญาวิมุตติใช้คลิปนี้เผยแพร่ได้เป็นสาธารณะทุกช่องทาง และใช้ได้ตลอดไป โดยข้อมูลที่ให้นี้เป็นมุมมองและประสบการณ์ส่วนตัวของดิฉันโดยตรง ก่อนที่จะมาเจอธรรมของพระอาจารย์ ดิฉันก็เหมือนคนทั่วๆไปที่โตมากับคำสอนของคนเฒ่าคนแก่ ที่พูดอยู่เสมอ ว่าให้ทำบุญ สั่งสมบุญเพื่อไปใช้ในชาติหน้า ถ้าชาติหน้าอยากเกิดมารวย ให้บริจาคเงินซื้อที่ สร้างโบสถ์ สร้างอุโบสถ อยากฉลาด ให้บริจาคเงิน ทำหนังสือสวดมนต์ โดยที่เน้นไปที่การที่จะต้องเกิดในชาติถัดไป ฉันก็เลยเป็นคนคนหนึ่งที่ใช้เงินในการซื้อบุญมาโดยตลอดนั่นเอง ดิฉันก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อกับแม่เสียชีวิตลง ในวันที่พ่อกับแม่เสียชีวิตลง โลกทั้งใบของดิฉันแทบหายไปเลย เพราะมันรู้สึกแค่ว่ามันไม่มีใครให้เราต้องห่วงแล้ว มันไม่มีใครให้เราต้องคอยดูแลแล้ว ชีวิตหลังจากนี้มันดูไร้เป้าหมาย มันดูไร้ทิศทาง เลยทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอธรรมของพระอาจารย์ ที่ท่านได้เทศบอกว่า เราจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ก็เลยทำให้ดิฉันเกิดความสนใจ ก็เลยฟังธรรมของท่านมาเรื่อยๆ อี พี แรกที่ฟังก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสาม ก็น้อมใจฟัง ด้วยความที่พระอาจารย์ท่านใช้ภาษาที่พูดง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่ได้มีภาษาบาลีอะไรเยอะแยะ พอฟังไปฟังไป ฟังทั้งตอนเช้า ฟังทั้งตอนเย็นก่อนนอน กลายเป็นว่าติดเสียงเทศของพระอาจารย์งอมแงม จากที่เคยดูหนังก็ไม่ดูละ จากที่เคยเป็น วี ไอ พี แอปต่างๆก็ยกเลิกไปหมดเลย มาฟังธรรมของพระอาจารย์อย่างเดียว และมีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่เป็นช่วงพักเบรก ดิฉันก็ได้ฟังธรรมของพระอาจารย์ อี พี นั้นเป็น อี พี ที่ห้าสิบแปด จำได้แม่นมาก เพราะว่าวันนั้นรู้สึกเมื่อยขา แล้วก็เลยยกเท้าขึ้นมาพาดบนเก้าอี้ จังหวะนั้นท่านได้เทศว่า ถ้าหากเราคิดว่ามือมันเป็นของเรา ไหนลองหันไปถามมันสิ ว่ามันใช่มือหรือเปล่า มันตอบเราหรือเปล่า ว่ามันคือมือ และดิฉันก็ได้เหลือไปเห็นปลายเท้าของตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่า เอ้า เท้ามันก็เป็นแค่อะไรสักอย่างหนึ่ง มันไม่ได้รู้สึกว่ามันคืออวัยวะของเราเลย จังหวะนั้นเป็นครั้งแรกที่เราได้ รู้สึกว่า ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเราแฮะ ถ้ามันเป็นของเราจริงๆอ่ะ เราต้องห้ามมันได้สิ ว่าห้ามแก่นะ ห้ามเหี่ยวนะ ห้ามเจ็บนะ ห้ามป่วยนะ ห้ามมีอารมณ์โกรธนะ ห้ามมีอารมณ์ดีใจนะ ห้ามรักนะ ห้ามร้องไห้นะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้เลย ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันห้ามไม่ได้ หลังจากนั้นดิฉันก็ฟังธรรมของพระอาจารย์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ฟังมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งมาเจอ อี พี ที่หกสิบเก้า พระอาจารย์ท่านเทศว่า ถ้าเกิดว่าจิต มันได้หลุดออกจากร่างไปแล้ว ลองไปดูสิ ว่าร่างกายเนี่ย ปากที่พูดอยู่เนี่ย มันยังจะพูดได้ไหม มันจะขยับได้ไหม ก็เลยทำให้เรารู้ว่า เออ จริงๆแล้ว มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย เราเพียงแค่มาอาศัยสิ่งเหล่านี้ในการเรียนรู้เท่านั้นเอง ตอนที่ได้ฟังธรรมนี้ ก็จะมีอาการตัวสั่น อยากจะร้องไห้ แต่ก็ยังไม่ร้อง จนกระทั่งตกตอนกลางคืน ไปฟัง อี พี ที่แปดสิบเอ็ด ทุกท่านควรจะไปฟังนะคะ พอฟัง อี พี นี้แล้วเนี่ย มันรู้เลยว่า เราเกิดมาเพียงเพื่อแค่ที่จะเรียนรู้ ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นดิฉันก็รู้แค่ว่าร้องไห้ ร้องไห้ทั้งคืน จนกระทั่งตื่นเช้า พอตื่นเช้ามา ก็มาเจอ อี พี ที่ท่านบอกว่า ท่านจะพาทุกดวงจิตกลับบ้าน ก็ร้องอีกรอบนะคะ หลังจากวันที่ร้องไห้แล้ว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา การใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่าร่างกายนี้ความรู้สึกนึกคิดนี้มันก็ไม่ใช่ของเรา ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เราก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาในสิ่งที่เขาจะต้องทำ ในสิ่งที่เขาจะต้องคิด ส่วนเรามีหน้าที่ทำงานก็ทำงาน มีหน้าที่เป็นพี่เป็นน้อง ก็ทำหน้าที่พี่น้อง สิ่งต่างๆเป็นเพียงธรรมชาติ แล้วท่านจะเข้าใจว่า ทุกอย่างก็เป็นเช่นนั้นเอง มันง่ายค่ะ มันง่ายมาก เชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาฟังธรรมของพระอาจารย์ เปิดใจค่ะ แล้วทุกท่านจะรู้ว่าการใช้ชีวิตบนโลกหลังจากนี้ มันช่างง่ายเหลือเกินนะคะ พร้อมหรือยังคะทุกท่านคะพร้อมที่จะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ก็สามารถนะคะ หาฟังธรรมของพระอาจารย์ได้นะคะ ทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะคะ search เลยค่ะ ชื่อว่าพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แล้วก็จิตอิสระนะคะ ซึ่งก็จะมีพี่ๆนะคะ ที่ได้ผ่านประสบการณ์ตรงนะคะ มา live stream ให้ทุกท่านได้ฟังทุกวันนะคะ เริ่มตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงเนาะ หรือว่านะคะจะไปที่แอปดำก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวแอปดำนะคะ ลอง search ธีระ พระไร้นามนะคะ หรือนะคะพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ในนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีช็อตธรรมะสั้นๆนะคะ ให้ทุกท่านได้ฟัง หรือนะคะถ้าใครมีเวลาเนาะก็เข้าไปฟังค่ะ live stream นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ช่วงหกโมงถึงสองทุ่มของทุกๆวันนั่นเองนะคะ หรือนะใครนะคะ อยากจะฟังธรรมะที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถ add เข้ามาได้เลยนะคะ ที่แอดปัญญาเก้านะคะ มีทางพี่ๆนะคะ แอดมินนะคะ อยู่ทั่วโลกเลยนะคะ คอยต้อนรับแล้วก็คอยให้การดูแลนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว และในส่วนของกลุ่มปัญญาวิมุตติของเรานั้นนะคะ เราเน้นค่ะนะคะ จะไม่มีการเรี่ยไรเงินทำบุญใดๆทั้งสิ้น ไม่มีบุญกฐิน ไม่มีการหล่อเหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกท่านค่ะ พอกันหรือยังคะ กับการเกิด เหนื่อยกันหรือยังคะ กับการที่ต้องวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่รู้จบรู้สิ้นนะคะ แล้วถ้าหากใครนะคะ ยังรู้สึกว่าโอ๊ย ฉันยังไม่เหนื่อยหรอก ฉันยังอยากจะเกิดอยู่ ถามตัวเองให้หนักๆค่ะ ว่าชาติหน้าเนี่ย มั่นใจแค่ไหนว่าจะได้เกิดเป็นคนนะคะ เกิดมาชาติหน้าเพื่อจะได้เป็นเห็บหมาจะทำยังไงคะทุกท่านคะ เปิดใจลองฟังกันเถอะค่ะนะคะ ธรรมของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม เป็นธรรมที่ ลัด สั้น ตัด ตรง เราจะไม่เดินอ้อมกันอีกแล้วค่ะทุกท่านค่ะ มารื่นเริงในธรรมกันเถอะค่ะนะคะ และที่สำคัญเน้นอีกรอบนะคะ เรามีหลายช่องทางนะคะ ให้ทุกท่านได้ติดตามนะคะ แล้วก็ติดต่อเข้ามา ไม่จำเป็นต้องใช้เงินค่ะ มาแต่ตัวเปล่าๆได้เลย เตือนไว้ก่อนนะคะ ใครที่หิ้วอะไรติดตัวมาเนี่ย ก่อนที่จะเดินผ่านเข้าประตูบ้านเรานะคะ ทุกท่านจะต้องทิ้งให้หมดนะคะ ต่อให้ทุกท่านไม่ทิ้งนะคะ พี่ๆแอดมินก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยเหลือแต่ตัวเปล่าๆนะคะ เดินเข้ามาในบ้านของเรานั่นเองนะคะ เชิญชวนทุกท่านค่ะ